ขออภัยครับ Heritage Snowman Lotus and the
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่เอง ว่าให้เป็นเมนูตามหาเมนูที่ขาดหายไป ของสุพรรณบุรีเราก็คือปลาหม่ำสมุนไพร ทอดกรอบ วันนี้มาด้วยนะครับ
2 1และงานของวัฒนธรรมพื้นบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นเปิด
คงเป็นน้องอย่าตาย อู่ทองก็มามากมายทองดำสวยใสตั้งใจมารับไม่จันจังไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ
มาเลย
อ้าว อ้าวเดินหน้าเป็นวงกลมครับ
ยวนยาเล่ ยวนละไม่ยวนยาเล่จิตใจว่าเวไม่รู้จะเล่ไปหาแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
ขอเสียงดนตรีขึ้นสักหน่อยนะ
หากได้ตัวน้องมาประคองสักคืน
เอาเดินหน้าด้วยจ้าเดินหน้าด้วยจ้าอย่าอยู่กับที่ เป็นวง
ผู้บานอยู่ข้างใน ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนอยากนอนแล้วก็มีพายก็สองแขนของนายที่สอง
ตัวน้องมาประคองสักคืนละแม่ อ่ะเดินหน้าด้วยนะ
ยอด ศิลปะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยแขนงนี้เพราะรำวงถือว่าเป็นศิลปะการแสดงของบ้านเรา
อ่ะ จ้า
ภาคกลาง
จ้า
หากว่าลูกหลานไม่ซึมซับเอาไว้ต่อไปวันข้างหน้ามันก็จะหมดหายไปอีก
อ่า
กว่าผมจะเอากลับมาได้ผมใช้ระยะเวลารอคอยถึง30 กว่าปีกว่าจะแต่อยากให้ลูกหลาน
อ่า
รักษาคำว่า ไทย ความสวยงามเอาไว้ให้ได้ลูกเอ้ย ลุงอยากเห็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ดราม่าไม่ใช่ มาพูดเพื่อ อะไรก็แล้วแต่ลุงเป็นคนแบบนี้
อยากจะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะฮะ
ซึ่งวัฒนธรรมบ้านเรามันนับวันมันจะถอยหลังลงถอยหลังลง
ครับ
ถ้าลูกหลานไม่ช่วยกันยึดเอาไว้เหนี่ยวรั้งเอาไว้บ้างต่อไปมันจะไม่เหลืออะไรเลยลูกเอ้ย
หมดแล้ว
มันจะหมดจริงๆรักษาเอาไว้นะลูกและโดยเฉพาะ กตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์ โอเคแค่นี้แหละตื้นตันใจ
เอาละลำสวยๆลำสวยๆ
นะ ถ้ามีโอกาสลูกพาไป ตามองตาฟายตามาจ้องมองกันรู้สึกเดือดร้อน รา พาสะดุดหู จากนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น ไม่ยังต้องลา หาปลาตัวโต นักปูนับร้อยนั้นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวคงลอ มาละไม้ใจบอกก็ได้นวลเนื้อ บางทีลำไปชมพู